ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาทำงานต่อเลยนะครับ ทำงานต่อผสมปูนนะครับ ก็จะมา ก่ออิฐตรงนี้นะครับ ก่ออิฐตรงประตูนะครับ นี่นะครับ ก่ออิฐตรงช่องว่างเลยนะครับ นี่ช่องว่างนี้ นี่นะครับ ก่อตรงที่ช่องว่างเป็นช่องว่างอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็จะผสมปูนนะครับทำงานต่อนะครับ ก็วันนี้ก็จะใส่ท่อนะครับ ใส่ท่อแล้วก็ก่ออิฐตรงนี้ นะครับ แล้วก็มีเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวลุงเอาไปผสมปูนก่อนนะครับ FC ทุกคนนะครับ ไปทำงานต่อกันเลยนะครับ ทีนี้ก็ไปผสมปูนก่อนนะครับ ผสมปูนก่อน ครับวันนี้ก็จะมาผสมปูนนะครับ ผสมปูน ก่ออิฐที่หน้าประตูนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็หมักน้ำไว้ก่อนนะครับ ปูนนะครับ หมักน้ำไว้ก่อนนะครับ สัก5 นาทีถึง10 นาทีนะครับ เราก็ต้องหมักไว้ก่อน นี่นะครับนี่ก็บ้านแมงทับพลูนะครับ สาบเสร็จแล้วนะครับสาบเสร็จแล้ว เหลือแต่จะใส่หัว ส้วมแล้วก็ใส่ท่อนะครับ ท่อห้องน้ำนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวลุงอาก็จะไป ขุดนะครับ เมื่อก่ออิฐเสร็จแล้วก็จะขุดต่อนะครับ นี่นะครับ ก็ใส่ท่อวันนี้นะครับ ก็จะใส่ท่อวันนี้ไว้ก่อนนะครับ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำในตัว ครับ สาบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็ภายในนะครับ ภายใน บ้านแมงทับพลูนะครับ ภายในบ้านแมงทับพลู เดี๋ยวจะให้ดูรอบๆก่อนนะครับ FC นี่นะครับ นี่ก็ก่อเรียบร้อยนะครับ ก่อ สาบเรียบร้อยครับ ก่อนี้เรียบร้อยนานแล้ว ครับอันนี้ก็ภายในนะครับ ภายในบ้านแมงทับพลูนะครับ แต่ยังไม่ได้เก็บ กวาดอยู่นะครับ ยังไม่ได้เก็บกวาด เพราะว่าเพิ่งจะเสร็จเมื่อคืนนี้นะครับอันนี้สาบ ปูนนะครับ เพิ่งจะเสร็จเมื่อคืน ดูใกล้ๆไม่ค่อยจะเห็นเนาะ FC ครับแล้วก็เป็นห้องน้ำนะครับ เป็นห้องน้ำนะครับ ที่เป็น ห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องน้ำในตัว เดี๋ยวเราก็จะไปผสมปูนต่อเลยนะครับ FC นี่เราก็จะไปผสมปูนต่อ แป๊บหนึ่ง วันนี้เราก็จะมา ใส่ท่อนะครับ ใส่ท่อหัวส้วมนะครับ วันนี้ ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็จะมาใส่ท่อหัวส้วมนะครับ วันนี้นะครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ มีความสุขมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ